สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับผาอีกแล้วแล้วค่ะ ก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ mg สี่ นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานการติดตั้งของเรากันเลยค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดนะนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือค่ะ ลดกลิ่นรบกวนนะคะ ยืดอายุการใช้งานของขอบยางอีกด้วยนะคะ ใส่เต็มๆทั้งสี่บานประตูเลย ต่อไปเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับตรงนี้เลยนะคะ หากเปิดไฟก็มีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วย เดี๋ยวถาลองเปิดใช้งานให้ดูค่ะ นี่นะคะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟค่ะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ลูกค้าจะได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ และที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดได้นะคะ จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่เราใช้เป็นระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็ลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ปุ่มเปิดเดิมนะคะ กดแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงดึงหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ อืมแล้วก็มีในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ เดี๋ยวกดใช้งานให้ดูค่ะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ จากรีโมทเดิมได้เลย นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซนเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งอยู่ตรงกลางนะคะค่ะ ลองเตะใช้งานให้ดูค่ะ นี่นะคะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดนะคะ จาก kick sensor ได้เลย และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยวมาลอง test กัน นี่นะคะ หนีบเบามากๆนะคะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับไปแบบนี้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดค่ะที่ใช้รถ mg สี่ นะคะ อยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ มีตัว S I ตามด้วย JSPRO ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้ขอฝากผลงานการติดตั้งของทางร้านเราไว้ด้วยนะคะ กับ mg สี่ คันนี้นะคะ เดี๋ยวปิดโชว์อีกครั้งค่ะ